สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย เราจะพาไปชมการทำงานของรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมาให้รับชมบ้าง ตามมาชมนะครับ ตามมาครับ วันนี้จะไหวนะครับท่านผู้ชมทำงานช่วยดึงเมตรมาร์กจุดแล้วก็จะเก็บช่วง RB147 เนี่ยนะครับ ก็ตามสภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไหวบ้างอะไรบ้าง เริ่มจากเพีย33
เอาหัวให้ลุงหน่อยหัว จากฝั่งนี้ก็รู้ฝั่งไหนก็ได้ ต่อยล่วงล่องเดี๋ยว ขึ้นลงบน
จุด5 เมตรนะครับ5 เมตร5 เมตรตึงตึงอ้าววันนี้ทำงานไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับการทำงานอ้าวชมกันแบบไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชม RB1 RB147 นะครับ ก็วันนี้ภาพจะไม่นิ่งนะครับท่านผู้ชม พามาเก็บ ชมวิว RB147 บ้านชนแดนนะครับ ก็บันทึกคลิปนะครับท่านผู้ชม อ้าว 42 ต้น ครับระหว่างช่วงเสา 30 เมตร 42 ต้นบวกลบคูณหาร ได้ไปหลายสเปนแล้วครับท่านผู้ชม เบอร์ 33 นี่มาเพีย เก็บ บรรยากาศรอบๆนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นคลิปประวัติศาสตร์ในการสร้างทางรถไฟ แอดมินทำงานไปด้วยนะครับเหนื่อยนะครับ เก็บ พื้น ก่อน จะลงหิน นะครับ ลงหินลงหมอน ลงหิน ลงหมอน แล้วก็วางราง วันนี้ก็ชมกันแบบสดๆ ยังไม่ตึง อุ้ย เก็บ บันทึกตามสภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถ่ายทำไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย เพื่อให้ได้ อรรถรสในการ ทำงานนะครับ ตามสภาพนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นการ บันทึกภาพที่ ค่อนข้างไม่สมบูรณ์ เรามาเก็บพื้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพื้น คอนกรีต ก่อนลงหินประหลาด
ไม่ได้ไม่ดีนั่นดีกว่า
<laughs>
ดึงไปดึงไปดึงไป จับล็อกไว้
ยังตึงอีกตึงอีก
บนไหนบนนี่ก็ได้เหล็กได้
เอากัน ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมการทำงาน เพื่อ ให้ได้บรรยากาศ
เอาลงไปก่อนลงไปก่อน
อ่ะตูดมา
ไปเนี่ยไปเฉียดเลยไปเนี่ย ออกไปลงออกเลยออกเลยออกเลยอีกอีกอ่ะ ยังดึงตึงยัง
ได้แล้ว เก็บพื้น RB 147เสา42ต้นนะครับท่านผู้ชม พื้นคอนกรีตที่ ก่อนจะ ลงหิน ลงหมอนแล้วก็วางราง
เดี๋ยวขาดนะเดี๋ยว
นอกใช่ไหม
ตัวเหล็กก็ได้เล็งเลย ดึงไปดึงไป ปล่อยมาปล่อยมา